จี้ห้อยคอไหมทองค่ะ แก้วเม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ เป็นเม็ดที่มีทรงรี ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เป็นจี้ห้อยคอแก้วไหมทองทรงรียาวค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทรงเรือนเป็นกรอบสองชั้นนะคะ เป็นริ้ว ริ้วเล็กและริ้วใหญ่ค่ะ แก้วไหมทองชิ้นนี้นะคะ มีการเจียเป็นทรงรูปทรงหยดน้ำค่ะ เส้นไหมทองเป็นเส้นเล็กๆ กระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดนะคะ และด้านล่างจะมีเส้นไหมทองที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นเส้นสีเหลืองทอง กระจายตัวค่ะ ใครนะคะที่ชอบแก้วที่เป็นทรงรีแบบนี้นะคะ ขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทรงริ้วรอบกรอบค่ะ ล้อมกรอบนะคะ เป็นริ้วเล็กๆ และริ้วใหญ่ๆค่ะ มีความสวยงามมากเลยนะคะ ทั้งตัวเม็ดและตัวเรือนค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีจุดเริ่มต้นของเส้นชัดเจนค่ะ ไหมทองเม็ดนี้นะคะ เขาจะมีเส้นเล็กๆ พริ้วๆ กระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดค่ะ ต้องกับแสงนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่ามีเส้นไหมทองที่สะท้อนออกมา และมีไหมเงินสะท้อนออกมาร่วมด้วยค่ะ ถ้านำมาต้องกับแสงนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีกลุ่มก้อนของไหมทองที่อยู่ด้านล่าง ชัดเจนสวยงามค่ะ และกระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดนะคะ นี่นำมาต้องกับแสงค่ะ จะเห็นนะคะว่าเส้นไหมทองเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบจี้ห้อยคอที่ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กค่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร เป็นจี้ห้อยคอขนาดกลางๆที่ใส่แล้วรูปทรงรีแบบนี้สวยงามมากนะคะ และอิทธิคุณโดดเด่นของแก้วไหมทอง ช่วยให้ครอบครัวอบอุ่นค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ รักใคร่สามัคคีและเราถือว่าเป็นแก้วที่ Lucky in Love ด้วยค่ะ ใครเห็นใครก็รักใครก็ชื่นชมนะคะ คนที่ใส่แก้วไหมทองก็จะได้อิทธิคุณที่ค่อนข้างที่โดดเด่น เรื่องเงินทองทรัพย์สินเพิ่มพูนค่ะ เรียกทรัพย์กักทรัพย์นะคะ นี่เป็นมุมที่ไม่ได้สะท้อนแสงนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่ามีเส้นไหมทองที่สวยงามชัดเจนค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วไหมทองนะคะ และอยากได้เป็นเจ้าของใส่สร้อย ใส่สวมคอสวยๆนะคะ พร้อมทั้งอิทธิคุณที่โดดเด่น ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ